สวัสดีครับคุณผู้ชมนี่อยู่ผมในช่อง Beble Channel ฮะวันนี้เกม Palworld กันอย่างเช่นเคยนะคุณผู้ชมแล้วก็เป็น EP ที่ 2 แล้วนะฮะ คน part ที่2นะฮะเราจะมาหาที่สร้างบ้านกันดีกว่านะฮะซึ่งเราต้องตอนนี้เราต้อง craft normal parachute ก่อนนะคุณผู้ชมเราต้องขนทุกอย่างไปเพื่อสร้างบ้านใหม่นะคุณผู้ชม โอ้โหจังหวะนี้เราจะไปด้วย parachute นี่แหละ นะฮะ parachute อ๋ออยู่นี่ อ๋อกด spacebar ที่ค้างไว้นะฮะเพื่อใช้ parachute capture any 30 Pal โอ้โหไม่ให้จับ30 Pal เลยคุณผู้ชมโอ้โหตอนนี้เราเอา Pal ไปไม่หมดด้วยสิคุณผู้ชมเอานี่ฝากไว้นี่ก่อนแล้วก็มาเดี๋ยวฉันมารับพวกแกนะเพื่อน ฉันจะไม่มีวันลืม แล้วเจอกันนะจ๊ะหนูๆ พี่จะไปแล้วนะน้อง แล้วเจอกันนะบ้านเก่า เราจะไปทางไหนดีคุณผู้ชม ในแมปเราตอนนี้แบบต้องไปสำรวจอีกเยอะนะคุณผู้ชมไป แล้วพาราชูตมันใช้ได้นานไหมเนี่ย โอ้ใช้ได้แค่ทีละหน่อยๆนะคุณผู้ชม ไปได้ทีละนิดนะฮะ ต้องไปสร้างบ้านใหม่ ต้องไปหาทำเลดีๆก่อนนะฮะ แล้วก็ในที่สุดนะคุณผู้ชม แล้วก็มาเจอ พอตัวใหม่นะฮะซึ่งผมยังไม่เคยเห็นเลย เฮ้ย ไหนดูสิเพื่อนว่ามีเลเวลเท่าไหร่กันบ้างนะครับเลเวล6เลเวล5เลเวล6กันนะฮะ เฮ้ยมันหนีเราคุณผู้ชม เราจับมันยังไงวะเนี่ย อุ้ยตัวอะไรอะ แมมมอส King of Forest โอ้โห ใจเย็นพี่น้อง โอ้ยตรงนี้มีแบบโปเกมอน พอใหม่ๆเพียบเลยนะคุณผู้ชมซึ่งเราไปเก็บ Pal Sphere ก่อนนะฮะ โอ้โหเริ่มตื่นเต้นแล้วสิ วันนี้ได้เจอโปเกมอนใหม่ๆนะฮะ อุ้ยแถวนี้น่าสร้างบ้านนะคุณผู้ชม ทำเลดีมากแต่แม่งมีแมมมอสตรงนั้น เฮียน่ากลัวจัดเอ้ยเจอกล่อง ตัวอะไรเวล10เมลพาก้าอุ้ยตัวอะไรอ่ะน่ารักจังเพื่อน มีขนด้วย เครมิส โอ้โหเราก็ต้องเดินสำรวจกันก่อนนะคุณผู้ชม ไปกันต่อนะฮะ เราเจอพอใหม่ๆเพียบเลย ผมขอเรียกเป็นว่าโปเกมอนแล้วกันนะคุณผู้ชม นะฮะง่ายดี วิในนี้มีหีบสีทองด้วย ได้คอยแล้วก็เบรดขนมปังนั่นเองนะฮะเฮ้ยมีพวกโจรเหรอเนี่ย ไปดูกันก่อนนะคุณผู้ชม งานทำร้ายโปเกมอน แกไม่มีสิทธิ์ มาทำร้ายโปเกมอนนะเพื่อน นี่เนี่ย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 อ๋อโดด เอ้ยโดดไม่ทัน โดดไม่ทันพลังงานหมด มาดิ มาดิ โดดทันกูหลบทันเพื่อนกูหลบทันเป็นไงล่ะ ขอโทษนะเจ้าโปเกมอนฉันช่วยนายไม่ทัน Dungeon นะฮะโอ้โห เฮ้ยอะไรวะเนี่ย มีโจรอีกแล้ว นี่ต้องตามหาที่สร้างบ้านอยู่นะคุณผู้ชมโอ้โหแล้วมีควันอะไรตรงนั้นวะโอ้โหมีแต่โปเกมอนแบบใหม่นะคุณผู้ชม เฮ้ยนั่นอะไรอ่ะ แล้วฝั่งนั้นเป็นโซน เหมือน Redwood เลยนะฮะอ๋อนี่น่าจะเป็น boss map ของแต่ละที่นะคุณผู้ชม โอ้มันเขียนบอกไว้เลยนะฮะผมบอกเลยว่า EP นี้เดินกันมันแน่นอนนะฮะอุ้ยมีบ้าน เฮ้ยเราเจอชุมชนนะคุณผู้ชม อะไรเนี่ยมึงแกล้งโปเกมอนกันเหรอเพื่อน อุ้ยในน้ำมีตัวอะไรมาด้วยไม่รู้นะฮะ เราเข้าไปดูหมู่บ้านกันก่อนดีกว่านะฮะ หมู่บ้าน ใครทำกับน้องอย่างนี้โอ้หมู่บ้านนี้อุ้ยโปเกมอนบัวด้วยเหรอ แล้วก็ คาปิตี้ อุ้ยน้องวัวน่ารักจังคุณผู้ชม <laughs> เรือ fast travel มาหมู่บ้านนี้ได้แล้วนะคุณผู้ชม
A few moments later.
แล้วนั่นตัวอะไรเพื่อนนั่นคือตัวอะไร อุ้ยมันบินได้คุณผู้ชม โคตรเท่เลยอ่ะ อุ้ยปลดล็อก fast travel ฮะคุณผู้ชมเราก็เดินไปเรื่อยๆของเรานะฮะ
Hello, motherfucker.
อุ้ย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  อุ้ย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 เกาะแตกคุณผู้ชมชิบหายแล้วเรามาเมืองโจรเหี้ยเหี้ยแล้วไงเหี้ยแล้วไง หลบก่อนเพื่อนหลบก่อน ชิบหายแล้ว ผมไม่ตั้งใจมาบุกกับพี่ เฮ้ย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  Syndicate Gunner พวกโจรใช่ไหมคุณผู้ชม ไปแล้วกู ตรงนี้ไม่ปลอดภัย อุ้ยเจอ โปเกมอนสายฟ้านะฮะ สปากิต เลเวล4ซึ่งเราจะมาจับ 30% คุณผู้ชมจับได้จับได้แล้วเรา cancel ยังไงวะเนี่ย 30% เลย ซึ่งเอาตัวเวล4ไปนะคุณผู้ชม ใจเย็นเพื่อน อุ้ยยิงสายฟ้าโคตรเท่สปากิตสปากิตสปากิต อุ้ย ยังคุณผู้ชมยังจับไม่ได้ นี่แหละโอกาสท้องอุ้ยยิง 74% ขอเถอะเพื่อน โปเกมอนสายฟ้าตัวแรกของฉัน โอเคคุณผู้ชมได้มาตัวแรกแล้วนะฮะ โอ้โหขอโทษทีนะเพื่อน แต่ฉันต้องจับตัวเดียวก่อนอุ้ย มันยิงแรงจริงคุณผู้ชมผมว่าอีกตัวหนึ่งเรา สังหารมาเลยดีกว่า นะฮะ อีหลบทัน หลบทัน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 99 99ขอโทษนะเพื่อน หลบทันเพื่อนหลบทัน นี่หมู่บ้านโจรอีกแล้ว มีดาวตกตรงนี้คุณผู้ชม วิเคปซี่เคลซี่ แบ็กโบนัส 15% โอ้โหหมาป่า ผมยังไม่รู้วิธีเรียกโปเกมอนออกมาเยอะนะคุณผู้ชม มันเรียกออกมาแบบ2ตัวได้ไหม ย่อง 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 อะไรอ่ะ เจ๋งเป้งไปเลย ซึ่งเรามา drop มาขโมยของมันแบบมันไม่รู้ตัวนะฮะ <laughs> ไม่เห็นพี่ได้ไงน้อง เดี๋ยว ตัวนี้ผมไม่สู้เพื่อน ตัวนี้ไม่สู้ ตัวนี้ไม่สู้จริง ไม่สู้จริง เฮ้ย15ไดวูฟอุ้ย ใจเย็นหนุ่ม ใจเย็นหนุ่ม รู้แกว่ายน้ำไม่เก่งเพื่อน ไปก่อนละ ไปก่อน เจอบ้านใครไม่รู้คุณผู้ชม อย่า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 ทำอย่างนี้ เราเจอที่ไหนไม่รู้นะฮะ เหมือนบ้าน ใครสักคน Syndicate Crusher ไอ้เหี้ย อะไรอ่ะอุ๊ยนั่นอะไรอ่ะเพื่อน แวนเวิร์ม หรือว่าไวเวิร์นนั่นเองนะคุณผู้ชมทุกคน EP นี้คือสำรวจแผนที่กันอย่างเมามันนะฮะ ซึ่งไข่เราต้อง สามารถเอาไปฟักได้ใช่ไหมคุณผู้ชม ต้องใช้แบบเครื่องฟัก โอ้โห โอ้โห ขอโทษเพื่อน ขอโทษเพื่อน ผมผิดไปแล้ว ผมผิดไปแล้ว ผมไม่รู้ว่าเป็นไข่พี่ โอเคครับทุกคนเรามาเปิดเสาตรงนี้ก่อนดีกว่านะฮะ ผมอยากรู้ว่าโอกาส 15% นี่มันจับได้เลยไหม เลเวล 10 เลเวล 12เอา ถ้าโยนจากข้างหลังได้ 15% เลยนะคุณผู้ชม เอาเลยแล้วกัน ขอโทษเพื่อนขอโทษเพื่อน <laughs> กูโดนอีกแล้วกูโดนอีกแล้ว ขอโทษ ขอโทษ ยิงไกลเหลือเกิน โทษครับพี่ แล้วก็พี่โอ้ย โอ้ย โอ้ยเปิดเสาก่อนโอเคโอเค โอเค โอ้ย นี่เราหลอกให้มันตีตัวนี้ได้คนนี้ได้นะฮะ เราแอบจับได้ไหม เรารอมันตอนที่มันบวกกันอยู่นี่คุณผู้ชมเราก็แอบจับนี่เป็นแผนที่ดีแผนที่ดี แต่ทำไมมึงยิงมันสิเพื่อน มึงปล่อยให้กูตายเหรอ มันเพิ่งมายิงตอนที่ผมตาย เจริญนะพี่ แล้วก็มากับ ชาวไร่ตัวเปล่า นะฮะไปจุดที่เราตายเมื่อกี้คือจุดไหนเนาะ หน้าจุดนี้นะคุณผู้ชม เฮ้ยใช่ป่าวะเฮ้ยจุดนี้ โคตรไกลเลยฉันมาอย่างสันตินะเพื่อน ของเรามีไหนอะคุณผู้ชมอ๋อนี่ โอ้โห แถวนี้แม่งโปเกมอนเถื่อนทั้งนั้นเลยอะ สู้ไม่ไหวเลยอะ มัน โคตรจะโหดอะคุณผู้ชม ถ้าเราใช้เป็น Mega Sphere มันจะ อัตรา drop เอ้ยอัตราสำเร็จจะสูงขึ้นไหมคุณผู้ชม 14% จับจากข้างหลัง 34% ว้าว นั่นคือตัวแม่อันนี้คือตัวลูกเหรอ ผมสับสนไปหมดแล้ว โหตัวนี้น่าจะโหดนะฮะ 7% นี่ 8% ไหนลองอีกทีสิ เอ้าป่าไม่โดนดิกู ป่าให้โดนเพื่อนป่าให้โดน 25% 30 57% 90% ฮะ เราจับได้แล้ว ฮะ ผมใช้แค่ วิเวล8 ที่เลเวล5นะฮะมันตัวน้อยแต่อันนี้ตัวใหญ่นะคุณผู้ชม รอนี่แหละจับตัวใหญ่เลย จับ โจรได้ไหมเนี่ย อย่าเพื่อน นี่คือของฉัน นี่เราจับไปเลยเหลี่ยมบะล่ะ ตัวใหญ่ เฮ้ย จับได้ แต่กูล่อมึงเลยกันอุ้ยตีไม่เข้าอีกแล้วเดี๋ยวเพื่อนๆขอหลบก่อน ขอหลบก่อนนะ ขอหลบก่อนนะ โอ้แต่เออน้ำหนักเราเต็ม ชิบหายละ ชิบหายละ กูไปนี่ก่อนไปนี่ก่อนเจอกันไอ้หนุ่ม สรุปว่าวันนี้เรามาสำรวจแล้วเราได้ ไม่เห็นได้ที่ทางบ้านนะคุณผู้ชม แต่ได้เผ่าเพิ่มนะฮะว้าวกลับบ้านของเราไหนลองเอาเจ้า สวีป้า อยู่บ้านเลยเพื่อน แล้วก็แลมบอลเวล7มัน อ๋อมันซิงก์กับเลเวลของเรานะฮะ เอาออกมาเลยโปเกมอนสายฟ้าของเราตัวแรก โอเคต้องฝากไข่ก่อนนะคุณผู้ชม แม่งหนักจัดคุณผู้ชมก็ถึงเวลานอนของเราแล้ว โอ้โห ดึกแล้ววันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยผมลืมไปแล้วเนี่ย นอนไปนะฮะ ออกไป โอเคตื่นมาแล้วก็กินข้าวก่อนเลยนะฮะ คนเรานี้จะพาเจ้าสปากิต ไปฟาร์มนะคุณผู้ชม มาเพื่อน มา นี่ช็อตไปช็อตไป ช็อตไป ช็อตไปสวยงาม อุ้ย ตีจาก โอ้โห สวีป้าตีมาจากที่บ้านเลยนะคุณผู้ชม โหดจัด แลมบอลต่อ มาเพื่อน มาเพื่อน ช็อตไป สวยงาม สวยงาม ช็อตไปอีกโอเค นี่ ใช้นายจัดการหมดเลยเพื่อน โอเค เก่งมากไอ้หนู ซึ่งเราต้องไปสำรวจกันต่อนะคุณผู้ชม ไปเลยไปกันฮะเผื่อจะได้บ้านที่ดีขึ้น เฮ้ยไนท์วิงไอตัวที่มันนอนตรงนั้นคือไนท์วิงนี่เอง 4% เปลี่ยนลูกบอลล่ะ 12% เฮ้ยแบ็คบอลนัส มันจะปาถึงไหมเนี่ย เลเวล9ตรงนี้แหละเพื่อนตรงนี้แหละ เงี้ยว ลูกบอลมีแค่10ลูก กูป่าพลาดเราต้องเอามันมาบินนะคุณผู้ชม ว่าเจ๋งเลย ถ้ามาบินนะฮะ แต่มันจะลงมากี่โมงเลยสิ นี่แหละ เงี้ยว บัดซบ แกลงมาแล้วเพื่อน เฮ้ยโดดปลา โดดปลา เสียไปแล้ว3ลูกเน้นๆ ตรงนี้แหละคุณผู้ชมผมว่าได้ โอเค โอ้โห โอ้โห เอาละช่วยกันต่อสู้เลยไอ้น้อง สปากิต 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 สวยช็อตมันนั่นแหละเพื่อนช็อตมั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 น อุ้ยอุ้ยมันตีแรงจัด ไม่ดีไม่ดีกลับมาเพื่อนกลับมาโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยว สู้ยากเหลือเกิน น้ำแข็งเดี๋ยวน้ำแข็งไปดิ เดี๋ยวเราจะตายเราจะตายเราจะตายกินยาก่อนกินยา กินข้าวกินข้าว เฮ้ยแช่แข็งสวยเพื่อน โอ้ยกูโดนกูโดนแล้วกูโดนไง มาออกมา ออกมาทีตัว โอ้ย ตรงนี้ดูเดือด ดูเดือด แล้วผมใช้น้ำจบก็กบนี่วะ มันว่ายน้ำไม่เป็นกลับมาเพื่อน มาไอ้กบ ไปสู้แทนฉันเพื่อน นายวิง พุ่งมาแล้ว ตอนนี้ 13% นะคุณผู้ชม ยังยากยังยากอยู่เฮ้ยไข่ใครวะเนี่ย อุ้ยมึง จังหน้ากูเลยเหรอมึงจังหน้ากูเลยเหรอ เฮ้ยใจเย็นเพื่อน นี่แหละ 44% 63% Capture rate โอเคกูจะตาย 44% ต้องได้เพื่อน 63% 82% โอเค ขอเก็บไข่ก่อน นี่เนี่ย 34% หลบแล้วกูหลบแล้วกูหลบแล้วกูปาแล้วกูปามั่วด้วย ตรงนี้แหละ อุ้ย ขอได้เถอะเพื่อน อยากได้ตัวบินอะอยากได้ตัวบินอะ กูอยากได้ตัวบินอะเพื่อน critical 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 สวย ไม่ได้อีก หลบ หลบเราที่ร้านหลบเราที่ร้านแล้วกูตาย มันจับไม่ได้คุณผู้ชม เสีย โปเกบอลไปเกือบหมด กูแค้น กูแค้น ผมต้องใช้โปเกบอลที่มันสูงกว่านี้แหละกูแค้น มึงไปไหนเพื่อน ไอ้เจ้าไนท์วิง ครั้งนี้แหละ ฉันจับแก โอ้โหทุกคนมัน จังหวะที่มันจะจับยากก็จับยากนะ ไนท์วิงหายคุณผู้ชม มันหายไปไหน แกบังอาจมากที่ฆ่าฉันละหายไป ฉันไม่อภัยแกแน่นอน บอกเลย แกไม่รอดแน่ นี่ไงเปิดตรงนี้เลย หรือเราสร้างบ้านหน้า dungeon ดีคุณผู้ชม เลซิติเคททาวเวอร์ ไปเพื่อนโปเกมอนเราโหด แทนซี่เราโหดมาก ผมบอกเลย มาแทนซี่เราโหดจัด โหดจัด โอ๊ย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  เรายังไม่มีปืน เราไม่มีปืนแต่เรามีแทนซี่ หลบหลบดิจิตอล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  แทนซี่ตีแรงจัดตีแรงโคตร
ว้าว
ตัวแบกของเรา โอเคคนเคลียร์ ยังไม่เคลียร์นี่หว่า แกคิดว่าแกซ่อนอย่างนั้นฉันจะไม่เห็นเหรอเพื่อน นี่เนี่ย นี่เนี่ย โอ๊ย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  แทนซี่แบกแทนซี่แบกแบกแบก แบกแบกไงล่ะ เสียดายยังไม่มีปืนนะคุณผู้ชม น่าจะหมดแล้วฮะ ถึงเวลาช่วยน้องกัน รีเลสพอล อุ้ยเราช่วยแล้วมันมาอยู่ใน คอลเลกชันเราเลยเหรอ ว้าว โอ้โหเลือด 1030 ดีมุด แกทำอะไรได้บ้างเพื่อน มาดูซิว่าลักษณะของแกเป็นยังไงเพื่อน มา แกให้ฉันขี่ไม่ได้เหรอเพื่อน ขอขี่หน่อย โอ้โหมันเดินเร็วมาก บึ้งบึ้งบึ้ง โอ้โหแมมมอสไอ้เหี้ยเอ้ย อยากจะไปสู้เดี๋ยวมันเด็ดขาดว่าสร้างบ้านแถวนี้ไม่ใช่ความคิดที่ดีเลยนะฮะ เรา fast travel กลับบ้านเลยนะคุณผู้ชม อุ้ยน้อง บูลลี่ป๊อปแกะคนสวย 9% เราจะเสี่ยง ดู 9% ก็ 9% สิวะ โอเคเพื่อน กูหลบไม่ทันอีกแล้ว มาตัวที่เราได้มาจากการช่วยเหลือ เจ้าดูมัด สู้เพื่อนสู้มัน สู้มัน เราไม่ต้องลงมือเลยนะฮะไอ้เจ้าดูมัดนี่มัน เอาเรื่อง เอาเรื่องจัด เอาเรื่องจัด พ่นน้ำได้ธาตุดินก็ได้เฮ้ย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 การลุมไม่ใช่ความคิดที่ดีนะเพื่อนโอ๊ยโอ๊ยนี่ผมให้เจ้าผมให้มัน1-1กันแล้วนะคุณผู้ชมอย่ายิง เฮ้ย หลบไม่ไหวนะเพื่อน อย่างนี้หลบไม่ไหวนะเพื่อน กลับมาเพื่อน ฉันต้องใช้เจ้า โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยแทนซี่แล้วล่ะเพื่อน แทนซี่ลุย แทนซี่ลุย อย่าผมจะตาย โอเค เอา เฮ้ยขอโทษพี่ผมไม่ได้ตั้งใจยิงพี่แทนซี่ผมตี แทนซี่ผมเป็นตี ผมไม่เกี่ยวกับผม ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวนะ ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยว ผมไม่เกี่ยวนะพี่เก็บของก่อนเก็บของเก็บของเก็บของ เก็บของโอเค ให้คอยที่อย่ายิงงานอย่าซูมนานเพื่อน ไปแล้วเจอกัน เจอกันไอ้หนุ่ม เกือบตายนะฮะคุณผู้ชมทุกคน part นี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้นะฮะจับโปเกมอนไปเยอะมาก ตั้ง 3-4 ตัวแล้วก็ไปบวกกับไนท์วิงแล้วก็ไปบวกกับ อะไรนะ ไอ้พวกโจรนะคุณผู้ชมได้เจ้าดูมัสนะฮะโอเคฮะทุกคนถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่อง Beble ไม่พลาดเกม Palworld นะฮะ part หน้าผมต้องสร้างบ้านให้ได้แน่นอนนะฮะคุณผู้ชม แล้วเจอกันครับผม